สวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะด่วนๆเลยค่ะทุกท่านปรับลดราคาอีกแล้วนะคะ ปรับลดราคาจากปกติ 980,000 บาท ปรับให้เหลือเพียง 770,000 บาทเท่านั้นถึงสิ้นปี 68 นี้นะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านพร้อมที่ดินซอยกองฝ้ายคำ ถนนวังซ้ายจังหวัดแพร่นะคะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ พร้อมที่ดินขนาด 216 ตารางวา 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีที่จอดรถ 2 คันค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลูนิเกต อยู่ใกล้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยนะคะ ต้องเน้นตามสภาพก่อนนะคะ เพราะเป็นบ้านมือสองนะคะ รีโนเวทสักหน่อยหรือว่าทำความสะอาดเก็บงานสักนิดนะคะ ก็เข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน รวมๆแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ท่านใดที่มองหาซื้อบ้านอยู่จังหวัดแพร่ค่ะ แปลงนี้นะคะ คุ้มค่า ได้พื้นที่กว้างและราคาพิเศษด้วยนะคะ 770,000 บาท สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ